สวัสดีค่ะ หนูหนูมาคลินิกนะคะ แม่หนูนาพามาคลินิกค่ะกำจัดเห็บหมัดนะคะ อายุ1 เดือนแล้ว ดูเห็บหมัดไต่เต็มเลย เห็บเอ้ยหมัดไต่เต็มแต่เห็บมาอยู่ที่หูนะคะ นี่ค่ะเห็บ เต็มเลยนะคะ ที่หูนี่ ประมาณ5-6 ตัวได้นะ พาน้องๆมากำจัดเห็บหมัดนะคะ ทั้งหมัดทั้งเห็บ ผสมลูกผสม ผสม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 ตัวเมียค่ะ รายงานตัวก่อนนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะ แม่หนูนา น้ำตาลหางอะไรลูก แม่ดูก่อน น้ำตาลหางสั้นนะคะ ขอดูหน่อยเร็วๆๆโอ้ยน้ำตาลหางยาวค่ะ หน้าขาวๆนี่น้ำตาลหางยาวนะคะ มีคิ้วสีขาวนี่นะคะ น้ำตาลหางยาวค่ะ จึงหนึ่ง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 ดูน้ำตาลหางสั้นสิลูก น้ำตาลหางสั้นนะคะแม่ คิ้วไม่ขาวนะคะ น้ำตาลหางสั้น น้ำตาลหางสั้นค่ะ น่ารักจังเลยนะคะ น้องเบล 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 เห็บหมัดเยอะไหมลูก แม่ดูก่อนสิ อุ้ยจะดูข้างนอกหูนะคะ ข้างในไม่มี ข้างในมีไหมลูก มีไหม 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 มีนิดหน่อยนะคะ มีนิดหน่อย มาดู ดำผู้ครับ กลุ่มดำผู้นะครับ แม่หนูนาครับ อุ่นไหมลูก อุ่นไหม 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 นี่ก็เยอะนะคะ นี่เต็มหูเลยนะคะ หนึ่งตัว เยอะหนึ่งตัวเหรอ หลายตัวอยู่นะคะ ถ้ามองไม่เห็น น้ำตาลเนี่ย ดำเมียค่ะ ดำเมียนะคะ หนูดูก่อนดิ ดูก่อน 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 ดูหน้าก่อน ดูหน้าก่อน บ้องเบล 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 ว้าย เยอะมากเลย ทำไมเธอเยอะกว่าใครเลย เฮ้ย เยอะกว่าใครเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพวกหนูจะไม่คันแล้วนะคะ สักครู่นะคะ อ้าว มารับแขกเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ มารับแขก
Sakit apa? Anjing.
ฮัลโหล